นิทานอีสปหนึ่งศูนย์หนึ่งสอนหนูน้อยให้เป็นคนดี ตอนแม่ช้างสอนลูก มีช้างแม่ลูกคู่หนึ่ง ด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่โต ไม่ว่าพวกมันจะเดินไปทางใด สัตว์ทุกตัวแม้แต่เสือหรือสิงโต เมื่อเจอช้างก็มักจะเดินเลี่ยงไปทุกครั้ง จนลูกช้างรู้สึกลำพองใจ มันจะหาทางกลั่นแกล้งสัตว์อื่นอยู่เสมอๆ วันหนึ่ง แม่ช้างพาลูกมาหาหญ้ากินอยู่ที่ชายป่า ลูกช้างเห็นรังมดแดงรังหนึ่ง ห้อยอยู่ที่กิ่งไม้ไม่สูงมากนัก มันรีบยืดงวงไปที่กิ่งไม้นั้นทันที แม่ช้างเห็นเข้า รีบตะโกนห้ามทันที ทำไมล่ะคะแม่ ไม่กลัวพวกมันจะทำร้ายลูกเหรอ ไม่มีทางหรอกฮะ มดตัวแค่นี้จะทำอะไรเราได้ แม่ช้างรีบดึงลูกช้างให้เข้ามาใกล้ พลางสอนว่า ฟังแม่ให้ดีนะลูก บางครั้งที่เราดูถูกว่าต่ำต้อย แต่สิ่งนั้นอาจทำให้เราได้รับอันตรายถึงตายได้ มดตัวเล็กๆเพียงสี่ห้าตัว อาจทำอันตรายเราไม่ได้ แต่ถ้าพวกมันนับเป็นพันๆตัว มุดเข้าไปในงวงของเรา และรุมกัดพวกเราพร้อมกัน พวกเราก็อาจจะตายได้ จำไว้นะลูก แม้เราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม อาจพ่ายแพ้สิ่งที่เล็กที่สุดได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะใหญ่แค่ไหน ก็อาจจะพ่ายแพ้ได้ในสักวันหนึ่ง